จารย์บูม เฮ้ยแอบกินอะไรอ่ะ
เปล่าไม่ได้แอบกินอะไร
เฮ้ยแหม จาน
เออ
ไหนบอกสัญญาเป็นดิบเป็นดีไงว่าจะไม่กินไอ้พวก snack แคลอรี่หนักๆแล้วเนี่ย ยังเห็นเป็นจานอยู่อย่างนี้อยู่เลยทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ยฮะ
ฟังก่อนฟังก่อนคืออันเนี้ยไม่ได้กินมันแค่
อ่ะ มีอะไรจะแก้ตัวก็ว่ามา
แค่เอามาดมกิน
อ่า
เออเอามาดมกินเออใช่นี่รู้หรือเปล่าอาจารย์บูมเดี๋ยวอาจารย์บูมบอกให้ฟังนะ
โอ้ เหรอ
ยังไอ้บ้า มันมีงานวิจัยจาก University อ่า
อืมอืมอืม
South Florida บอกว่าถ้าคนเนี่ยได้ดมกลิ่นพวกอ่าฟังให้จบก่อนถ้าคนได้ดมกลิ่นพวกอาหารที่แบบ unhealthy อ่าประมาณ
อ๋อ อ่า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 ได้ได้
สองนาทีเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยอยากอาหารพวกนี้น้อยลง
โอ้โห
Okay.
เออข้อมูลดีเลยนะเนี่ย
จริงๆ ถูก
เออเป็นเรื่องที่แบบ
เออเขาทดลองกับเด็กเก้าร้อยคน
คนทั่วไปแบบนึกไม่ถึงแน่ๆเลยอะนะโอ่้ย
ใช ใช่เลยใช่เลยอ่าจริง
เออแต่ดูดูไปดูมาก็ แอบน่ากินเหมือนกันเนี่ยขอสักชิ้นด้วยกัน
ๆอ่ะ บ้าไม่ได้อืมตีมือแตกเลย
ไอ้บ้า